โย่ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ นี่ก็เจอกับผมในรายการ PKP TV นะไม่ได้เจอกันนานไม่ได้ทำคลิปกันนานเลย อันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม LINE Rangers นะ นี่ที่กลับมาเล่นเกมนี้เพื่อนแนะนำมานะ นี่ก็ ID เก่าผมตอนนี้เวล Super Master นะ Super Master 22แล้ว แล้ววันนี้จะมาทำอะไรดีวะ เฮ้ย ยุง ไป ก็ ตอนนี้นะผมได้สร้างกิลใหม่นะ นี่กิล ชื่อนี้เลยนะ PKP เว้นวรรคและทีวีนะ ตอนนี้มีผมคนเดียวนะ ใครอยากเข้าก็เข้ามาได้นะ ได้ทำการตีไปแล้ว เมื่อวานตีไปแล้วแหละแต่วันนี้ไม่ได้ตีที ส่วน นี่นะผมจะให้ดูเกียร์ไว้ตะเกิน นี่กับเกียร์ไว้ตะเกอร์ ผมกากมากเลยเนี่ยถ้าไม่มีเพื่อนแนะนำให้ใส่เกียร์นะ เฮ้ยโดนอะไรวะ ตอนนี้ผมจะมาเล่น สเต็ปพิเศษให้ดูกันนะ เลื่อน เล่นอันไหนดีวะ เล่นอันนี้แล้วกัน เหมืองแร่ ลึกลับระดับ6นะ จะเล่นให้ดูนะ นี่ไม่ใช่เพื่อนไปเลยแบบไม่ใช่เพื่อน อ๋อนี่ก็ไม่ได้เจอกันนาน ผมมีเรื่องจะ คุยนะ ใครอยากให้ผมทำคลิปเกมอะไรก็ เม้นด้านล่างได้เลยนะ โอ้ยคัน และผมก็จะแนะนำกิวของเพื่อนผมด้วยนะ นี่ผมขี้เกียจเล่นเองให้มันเล่นออโต้ไปเลย กี่นาทีแล้ว ชนะแล้ว เล่นอีกสักตาให้มันอัพเลเวลเลย นี่ก็ไม่มีอะไรทำก็เลยมาอัดคลิปนะนี่ นะอุนิอุนิไม่ใช่ละ โอ้ย ก็นี่ผมเงียบก็ขออภัยด้วยนะเพราะไม่รู้ว่าอีพูดอะไร โอ้ย ตีมันตีมัน อันนี้จาก ผม ได้อันนี้นะ โคนี่อยู่ในเรือยูนิคอร์นมาใหม่แล้วก็ บาวเค้กมาใหม่นะได้มาใหม่2ตัว level up นี่ได้ตั้ง7เพชรเลยนะเนี่ย จึ๊บ นี่ก็จะมาแนะนำกิวเพื่อนนะ กิวเพื่อนนี่อันตัวไหนแล้ววะ เอ้ยเจ้า นี่ไงเข้าถูกแล้ว นี่ก็เพื่อนผมนะ นี่ดูตัวของเขาเด็ นี่กิวเขาเวล7นะนี่ ใต้ชื่อตัวละครเขาเนี่ย KTK เว้น TH KTA Thailand นะ KTK Thailand แค่นั้นแหละ นี่ก็ตัวเพื่อนผมนะ เขากำลังเล่นอยู่นะ เสียงอะไร นี่แนะนำเพื่อนผมอีกคนนะ ไหนว่า อยู่ในเอ้ยเจ๊กดโดนอะไรวะ แนะนำอีกคน อยู่ไหนวะอีกคนเนี่ยอยู่ไหนเนาะ อยู่ด้านหน้าหรือเปล่าวะ ขอเวลาสักครู่นะ นี่ djmrdeem.com นะอันนี้รูปหน้าปกนี่โปรไฟล์นี่ก็ไม่ใช่ของเขานะ เขาเอารูปนี้มาใส่เฉยๆ และนี่กิวเขานะดีม2011นะ กิวเขาชื่อดีม2011นะ ใครอยากเข้าเข้ากันได้นะ แล้วยังอีกคนหนึ่งสาวะ นี่เลย นี่ครับเพื่อนผม ก็ให้ไปดูกันเองนะ ถ่ายเท่าไหร่แล้ววะ ตอนนี้ขนาดอยู่ใน6 นาที ก็ไม่มีอะไรทำ นั้นก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ขอฝากติดตามกันไว้ด้วย อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมและกดไลค์เพื่อถูกใจนะ กดไลค์เพื่อถูกใจก็ถูกแล้วนี่หว่า อันนั้นก็ลาก่อยนะครับ